โย่ผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนี่ Origin นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม N B A ทู เค Mobile นะครับ วันนี้ผมก็ล็อกอินแล้วนะ เดี๋ยวเอาลงมาก่อน โอเค วันนี้ไม่ไม่ได้จะรีวิวเลยนะ พอดีเห่อทีมใหม่ครับ นี่ดูดิ นี่นะครับ ผมจะมาเล่นซีซั่นแล้วกัน ง่ายดี มาครับ
เล่นเพย์อันนี้ก็เล่นมาเก้าซีซั่นแล้วตอนนี้ซีซั่นที่เก้าเดี๋ยวรอโหลดก่อนนะโหลดเร็วสิเน็ตรู้ด้วยนะครับทุกคนเน็ตมันช้า อืม มาละ มาสิ เร็ว รอเล่นเนี่ย
มายัง เฮ้ยทุกคนครับ มาแล้วครับ มาเลย นี่ครับ เอลกินเบลเลอร์ทีมเรา มาครับ มาดูกันว่าเราจะปัดบอลได้ไหม ก็เวลาสองนาทีนะ อันนี้เวลาน้อยกว่า เอ็น บี เอ Live โอ้ ไม่ได้ว่ะ โอ้ยทำไมแหลก ตอนนี้ขนาดปรับ frame rate ต่ำสุดนะยังแหลกเลยอะ เฮ้ย เจมส์ฮาร์เดน เฮ้ย ลงเฉย มาครับ สเต็ปเรา
Problems on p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 roblems I solve them.
สเต็ปแค รี่ fast break สามแต้ม
I run through the money, the pressure be calling.
ลงสวย
Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back.
นี่ครับท่าดีใจประจำตัวเขา
Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why.
มือทุบหน้าอกสองรอบแล้วก็ ชี้ขึ้นฟ้านะครับ steal สวย เอ๊ะ ยิงสามดีกว่า เดี๋ยวเสีย turnover นั่นไงว่าแล้ว อืมอันนี้ใครว่าเบอร์สาม เฮ้ย rebound สวย ให้สเต็ปแล้วกันครับ สามแต้ม ไม่ลง เอ ดี rebound ครับ ให้เดริก เดริก เดริกโรส เฮ้ย steal ไม่ What the step เอ ดี สามแต้มไม่ลงหรอก แอร์บอลด้วย สเต็ปครับ for three What the heck สเตฟเคอรี่ทายูทำอะไร ทำไมยิงไม่ลงเลย เนี่ยทุกคนเกมมันเล่นยากกว่า เอ็น บี เอ Live Mobile เยอะเลยนะ นี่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 เฮ้ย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  โอเคแต่ตอนนี้ผมจะใส่ speed แล้วกัน โอเคครับทุกคน เมื่อกี้ ยิงไม่ลงเลย อะไรเนี่ย quarter แรกเรา เฮ้ย เอาไปทำอะไรวะ คนที่เล่นเกมนี้ก็จะรู้นะคะว่าไอ Eastern Western Conference เนี่ย มันโคตรเกลือเลย แต่ก็ไม่รู้นะว่ามันเอาไปทำอะไร โอเคมาก quarter ที่สอง ที่มีแค่สองนาที ชึบ เค อรี่ wide open three
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up.
give me the green light
Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the
สามแต้มลงไปเลยครับ สเตฟเฟนเรา เอดีเหรอ โอ้โห ทำไมฟาวอาจารย์ ทำไมอาจารย์ เฮ้ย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  เดริกโรส โรส โรสวะโรส โอเคครับ โกแบร์ rebound
Panda, panda, panda.
นั่น for three
I got broads in Atlanta.
yes
Just to lean the family.
give me the green light เหมือนเดิมครับ
Credit cards in the
ท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้เอดี เฮ้ย สเตฟเคอรี่สวย เอาเป็นอะไรอีก เบลเลอร์ เขาช่วยแยด ลงมาแล้วครับ สามแต้ม นี่ผมเพิ่งสังเกตเนี่ยว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ ไม่ส่งบอลเนี่ย มันเวลาจะจับตลอดนะ เฮ้ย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  อะไรอีกการฟาวอีกแล้วอะไรอ่ะ โอ้โห ได้ลูกโทษเลย แล้วลูกโทษก็ช้าด้วย ใส่ speed ให้แล้วกัน สเต็ป layup ไปลง โทษทีนะครับทุกคนผมลืมพูด ไม่เป็นไร เฮ้ย อะไรของสเต็ปเคอรี่เนี่ย ยิงมาลงเลย เฮ้ย เดลิก โอ้โห เดลิกโรสเราครับ ดังมาละ ไป Look at my boy Curry Man for three yes ลงด้วย นี่ครับ assist by Rudy Gobert นะครับ assist คือสนับสนุนนั่นแหละ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ เฮ้ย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  เอา pump fake what the fuck rebound สเตปอยู่ไหน สเตฟ อย่าจับบอลสองมือสิวะ เฮ้ยเฮ้ยสเตฟ Inside paint shot ไม่ ไม่ ไม่ลง อะไรวะเนี่ย โอ้โห มาเรามาเปิดกันต่อ ซิว่าจะได้อะไร จะได้เกลือหรือน้ำตาล ปกติเปิดตรงนี้เจอทุกรอบแล้วเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย แล้วก็ตรงที่เปิดไปแล้วทั้งหมดอะ ส่วนใหญ่เจอของดีครับ อืม โอเคทุกคน สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Make the trumpets blow.